วันนี้นะครับอยากจะคุยพี่น้องในเรื่องที่เป็นวิธีหนึ่ง ที่สำคัญ ที่สุดอันหนึ่งที่จะเป็นตัวตัดสินใจว่า เราจะมีอนาคตที่ดีหรือเปล่า นะครับ เราจะไม่เพียงแค่อนาคตเรื่องการเรียนหรือการทำงาน หรือเรื่องครอบครัวหรือแม้สุขภาพหรือเป็นเรื่องความใฝ่ฝันของเรานะครับแต่เป็นอนาคตของเราในเรื่องการเดินกับพระเจ้าด้วย จนถึงวันสุดท้ายเพื่อพร้อมในการที่พระเยซูเสด็จกลับมารับเราและรับรางวัลจากพระองค์นะครับนั่นคือการที่เราจะเป็นที่จะต้องมีบุคลิกภาพอันหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในตัวเราก็คือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นเป็นเรื่องของวิธีคิด ที่เป็นคนที่มองไกล นะครับสิ่งที่เป็นคนที่มองได้ไกลมองได้ยาวนั้นมีโอกาสที่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น นะครับเช่นความมุ่งมั่นที่บอกว่าเอาละเราจะผูกพัน กับชีวิตคู่ของเรา อย่างเต็มที่เราจะอดทนเราจะ รักดูแลภรรยาสามีของเรา รอคอยพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงเขา เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แน่ เขาก็ยังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เลยแต่เชื่อว่าพระเจ้าสามารถจะเปลี่ยนแปลงเขาได้อย่างนี้เป็นต้น เรามุ่งมั่นที่ดูแลลูกต่อไปเอเมนไหมครับพี่น้องที่มีลูกเอเมนไหมครับ มีคนหนึ่งบอกว่า วันหนึ่งที่มีหลานเพิ่งรู้ว่าคุ้มแล้วที่เลี้ยงลูก <laughs> เพราะว่าหลานนั้นน่ารักจริงๆนะครับ อย่าละทิ้งหรือเบื่อหน่ายต่อเพื่อนของคุณนะเขาอาจจะทำผิดพลาดบ้างเขาอาจจะทำให้เราพูดทำให้เราเสียใจบ้าง นะครับแต่อย่าเป็นเพื่อนที่นิสัยไม่ดีที่จากไปเมื่อเพื่อนของเราต้องการหรือตอนที่เขามีความทุกข์เห็นไหมครับไม่ต่างจากภาพหนึ่งซึ่งเราเห็นก็คือเป็นภาพของเมล็ดพืชนะครับเมล็ดหนึ่งเมล็ดทุกเมล็ดก็สามารถจะเอามือเราแล้วก็วางบนมือเราได้ ถ้ามันไม่ยอมที่จะเน่าเปื่อย แล้วไม่ยอมที่จะมุ่งมั่นนั้นนะครับเมล็ดหนึ่งเมล็ดนั้นหารู้ไหมว่า มันมีศักยภาพมหาศาล นะครับ ต้นไม้ที่เกิดขึ้นจากเมล็ดหนึ่งเมล็ดนั้นถ้ายอมที่จะฝ่าแดดฝ่าลม ฝ่าแล้งไปได้ในระยะเวลาทนไปได้5ปีนะครับทนไปได้10ปี50ปี เมล็ดเล็กๆที่ วางแค่บนฝ่ามือเหล่านั้นจะกลายเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ อาจจะต้องใช้ 2-3 คนโอบถึงจะได้นะครับ เป็นต้นไม้ที่สามารถจะผลิตผล ซึ่งเกิดเมล็ดอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเมล็ด แล้วก็ขยายไปทั่วโลกได้ ไม่น่าเชื่อเมล็ดหนึ่งเมล็ดที่อยู่ในฝ่ามือเรามันจะกลายเป็นต้นไม้ที่สามารถจะเลี้ยงดูคนได้ทั้งโลก เราทั้งหลายในห้องประชุมมีมูลค่าหรือมีศักยภาพมากกว่าเมล็ดหนึ่งเมล็ด เรามีทั้งความใฝ่ฝันมีจินตนาการมีองค์ความรู้ มีประสบการณ์ทั้งความเจ็บปวดความทุกข์แต่ละคนแตกต่างกันไป แต่เป็นเมล็ดที่มีมูลค่าสูง ถ้าพี่น้องหยุดอยู่แค่นี้คงน่าเสียดาย เราคงไม่ได้มีโอกาสที่จะให้ตัวเราเป็นประโยชน์ หรือมองด้วยความชื่นใจด้วยความสำเร็จ มีเรื่องราวที่ลงในโซเชียลมีเดียนะครับ <coughs> พี่น้องอาจจะเคยเห็นแล้วเป็นเรื่องของคนจีนคนหนึ่งชื่อว่าจางซินหยางนะครับ เป็นชีวิตพลิกผันมากนะคนนี้เป็นเด็กที่มีเป็นเรียกว่าคนจีนถือว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ นะครับสามารถเรียนจบปริญญาเอกได้ตอนอายุ16 แล้วก็ตอนอายุ18 ก็ได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างเขารู้สึกเขาหมดความมุ่งมั่น เขารู้สึกท้อใจด้วยเหตุผลบางอย่าง จนเขาก็เพียงแค่อยู่ที่บ้าน และทุกวันนี้แม้อายุปาเข้าไป 30 แล้ว ก็ให้พ่อแม่ยังคงเลี้ยงดูเขา นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นความฟังดูเราอาจจะเสียดาย แต่บางทีก็อาจจะสะท้อนตัวเราก็ได้ว่าเฮ้ยเราอาจจะมีศักยภาพ ที่มากกว่านี้ แต่เราก็ยังอยู่ที่บ้านเรายังไม่ได้ดูแลผู้คนอะไร นะครับพี่น้องเราเชื่อว่าวันนี้เราจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไหมครับ เราไม่เพียงเป็นคนที่เอาศักยภาพไปฝังดินเอาไว้ เพราะว่าหนึ่งพระเจ้าบอกว่าเราต้องรายงานต่อพระพักตร์พระเจ้าว่าเราทำอะไร กับสิ่งที่พระเจ้าให้เรามา เราพบว่าบางทีแน่นอนเราอาจจะรู้สึกว่า ความมุ่งมั่นที่เราทำนั้น มันไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย ทำไมเชื่อพระเจ้าต้องนานแล้ว ยังไม่เห็นเปลี่ยนแปลงเลย มีคนหนึ่งไปฟังคำเทศนาของจอยส์ไมเยอร์ แล้วก็ต้องซื้อตั๋วไปด้วย พอฟังเสร็จ 1-2 ชั่วโมง ก็ไปขอเงินคืน บอกว่าเนี่ยขอเงินคืน เพราะว่าฟังเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ ชีวิตไม่เห็นเปลี่ยนแปลงเลย จอยไมเยอร์ก็บอกว่า แล้วปัญหาที่คุณเกิดขึ้นมานานแล้วยัง โอ้เป็นหนี้มาประมาณ 30 กว่าปีแล้ว แล้วคุณจะใช้ 3 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ บางทีเราฟังดูก็อาจจะแปลกๆ แต่บางทีเราอาจจะหนักใจ เอ๊ะทำไมเราไม่ปลดหนี้สักทีนึงทำไมเราไม่ได้แต่งงานสักทีนึง คนโสดเอเมนไหมครับ ทำไมเราไม่ได้สิ่งนั้นสักทีหนึ่งพี่น้อง สิ่งที่พาเรามาถึงวันนี้อาจจะนำความเสียหาย มีคนหนึ่งคลินิกลดความอ้วน ได้ให้กำลังใจคนที่มาลดความอ้วน คนอ้วนเนี่ยต้องการยาที่สามารถจะฉีดวันนี้พรุ่งนี้ผอมเลย เขาก็ถามว่าคุณเป็นอ้วนอย่างนี้มานานแล้วยังประมาณ10 กว่าปีแล้ว ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ10 กว่าปีคุณจะลดความอ้วนได้ ถ้าคุณอยากลดได้อย่างถาวรนะครับ การเดินกับพระเจ้าจึงไม่ใช่การกินยาบ้าเห็นไหมครับ เป็นการที่ไม่ใช่ปุ๊บแล้วก็เพี้ยนเลยนะครับ แต่เป็นการค่อยๆเป็นโภชนาการที่ดี สร้างเราอย่างมีรากฐานอย่าง timing เหมาะสม พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นนายช่างที่ค่อยๆซ่อมแซมสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญที่สุดในตัวเรา พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่โยนเงินลงมาตูมหนึ่งหรือให้พระพรลงมาตูมหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นๆ โดยชีวิตเราไม่เปลี่ยน เพราะเราต้องเอาตัวเราไปอยู่ในสวรรค์ พระเจ้าจึงต้องการซ่อมแซมตัวเราก่อน นะครับ อาจจะใช้เวลานานแต่เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์พระเจ้าได้ให้กำลังใจเราผ่านเรื่องราวคนในพระคัมภีร์นะครับตัวอย่างเช่นโยบนั้นจะต้องใช้เวลาในการทนทุกข์เป็นเวลานานมากแล้วก็ทนทุกข์อย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่เมื่อเขาตั้งใจเดินกับพระเจ้าต่อไปมุ่งมั่นต่อไปพระพรเกิดเป็น2เท่าพี่น้องคงทราบเรื่องเหล่านี้ดีนะครับโนอาห์นั้นได้สร้างเรือ นะครับใช้เวลากว่า100ปี เป็นโครงการที่ผิดเพี้ยนมากนะครับเพราะว่าสมัยนั้นยังไม่เคยมีฝนเกิดขึ้นในโลกนี้ไม่รู้จะสร้างเรือไปทำไมแล้วสร้างบนภูเขาด้วย นะครับโนอาห์นั้นยินดีมุ่งมั่นเชื่อฟัง ผมเดาเล่นๆว่าตอนแรกๆอาจจะมีคนมาเฮโลกับเขาก็ได้ จนทั้งไม่มีใครเหลือ เหลือแค่โนอาห์แล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกแล้วก็ลูกเขย8คนแค่นั้นเอง แล้วบางทีการที่เราทำงานบางอย่างนั้นนานๆไป เส้นทางมาราธอนก็จะปริมาณคนลดลง แต่จะลดน้อยแค่ไหนพี่น้องครับอย่าให้เป็นเราที่ออกจากเส้นทางนั้นเห็นไหมครับให้เรายังคงเดินต่อไปวิ่งต่อไป นะครับ โมเสสใช้เวลา40ปีในถิ่นทุรกันดารก่อนที่นำอิสราเอลไปสู่คานาอัน อันนี้จริง80ปีด้วยซ้ำไป อันนี้จริง120ปีด้วยซ้ำไปก็คือกว่าทุกอย่างจะสำเร็จหมดนะครับแต่เพราะว่าดาเนียลนั้น มีชีวิตที่ ยึดมั่นในความเชื่อ แม้ถูกคุกคามก็ตามนะเมื่อดาเนียลมุ่งมั่นนะแม้ถูก ห้ามในการอธิษฐานดาเนียลกลับอธิษฐานหนักเข้าไปใหญ่ นะผลก็คือพระเจ้าทรงปกปักรักษาดูแลเขาให้รอดชีวิตและกลายขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นความมุ่งมั่นความตั้งใจทำให้พนักงานรับการโปรโมท พนักงานที่มุ่งมั่น ก็จะรับการโปรโมทให้เกิดขึ้น นะครับ ความมุ่งมั่นนำไปสู่การกระทำ ทำให้ความฝันของคุณใกล้ความจริงมากขึ้นเห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านมีความใฝ่ฝันนะและความมุ่งมั่นตั้งใจต่อไปทำให้ความฝันท่านเป็นความจริงมากขึ้นหากไม่มีความมุ่งมั่นคุณไม่สามารถไปถึงแก่นของสิ่งใดได้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ธุรกิจหรือแม้กระทั่งความสนุกสนาน นะความสนุกสนานก็ใช้ความมุ่งมั่นเช่นเดียวกันนะครับชีวิตที่ปล่อยปละละเลยเช้าชามเย็นชามเที่ยงกะละมังถังหนึ่ง ไม่สามารถจะมีชีวิตที่มีความสุขแท้จริงได้ ผมรู้ว่าช่วงที่มีความสุขคือช่วงที่มุ่งมั่นทำงานจนเสร็จเตรียมเทศนาจนเสร็จประสานงานจนเสร็จ เขียนบทความจนเสร็จติดต่อทุกอย่างงานเสร็จหมดโอ้โหมัน อิสรภาพแท้จริง นะครับแล้วก็จะสามารถ ไปเล่นแบดได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะทำทุกอย่างจนเสร็จหมด นะครับสุภาษิตบอกว่า มุ่งมั่นโดยการมอบการงานของเขาไว้กับพระเจ้าและแผนงานของเจ้าจะรับการสถาปนาไว้ นี่คือ สิ่งที่สำคัญของการ มุ่งมั่นตั้งใจสำเร็จผมเชื่อว่าพระเจ้าปรารถนา ให้พระพรแก่ท่านมากมายแต่คนที่ได้ต้องมุ่งมั่น ไม่มีทางที่คนขี้เกียจคนเฉยชาคนไม่สนใจใครคนหมดความเชื่อบ่นไปวันๆ จะได้พระพรถ้าคนที่ตั้งใจกัดฟันอดทนต่อสู้ร้องห่มร้องไห้ลุกขึ้นมาอธิษฐานแล้วก็เข้ามาหาพระเจ้าแสวงหาพระองค์อย่างเต็มที่ สองคนนี้ได้ไม่เหมือนกันแน่นอนพระเจ้าปรารถนาให้ท่านเป็นคนมุ่งมั่นเห็นไหมครับ พระพรมาจากพระเจ้าความมุ่งมั่นเป็นเรื่องของเราวันนี้นี่คือเคล็ดลับทำให้อนาคตท่านดีขึ้นให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ